คลิปนี้เพราะว่าอยากเล่าแล้วกันเนาะ จะบอกว่าก่อนหน้านั้นนะคะทำโรงเรียนเนาะก็เพราะด้วยความที่ว่า ตัวอาจารย์เองเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราไปเรียนทุกครั้ง เรากลับมาแล้วเรา make money เราหาเงินเราทำงานได้มากขึ้นเก่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเราก็คิดว่าการเรียนรู้เนี่ยแหละเป็นการพัฒนาตัวเองได้ดีที่สุดแล้วก็ มันดีอะนึกออกใช่ไหม อาจารย์ก็เลยเปิดโรงเรียน แต่ พอเสร็จเนี่ยด้วยความที่อาจารย์เปิดโรงเรียนแบบยังดีมากเลยเนาะ ก็มีคนแนะนำมาเขาก็บอกว่าคุณนุ้ย ต้องเปิดจัดหางานด้วยเพราะว่า คนเป็นโรงเรียนอย่างเดียวเนี่ยโรงเรียนสวยๆอะถ้าเด็กไทยไม่ชอบเรียนหนังสือหรอกนะ คนไทยไม่ชอบเรียนยกเว้นแต่โดนบังคับเรียน แล้วเขารู้ว่าเขาเรียนเสร็จเขาจะต้องเอาไปทำอะไรได้ ดังนั้นเนี่ยเปิดบริษัทจัดหางานไว้ ก็จะได้ช่วย support เขาตรงนี้ แล้วเราก็จะได้กลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่แบบเด็กเรียนแล้วต้องการไปอยู่นอกอย่างเงี้ย คือโดยส่วนตัวอาจารย์ก็ไปเปิดเพราะว่า อาจารย์ลืมคิดไปพูดตรงๆว่า คนไม่ค่อยชอบเรียนไม่ชอบสอบยกเว้นแต่โดนบังคับ ดังนั้นเนี่ยหลักการของการเปิดคลาสอาหารหรือว่าเปิดคลาสนวดหรือเปิดคลาสวิชาชีพที่คนไทยต้องใช้เปิดคลาสภาษาอังกฤษที่คนไทยต้องใช้เวลาเขาโดนไปนอกอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาโดน force มา เพราะว่าเขาจะต้องเอามายื่นไปอยู่แล้วนะคะ ลืมคิดพูดตรงๆว่าตอนที่เปิดโรงเรียนน่ะ อาจารย์ลืมคิดไป แต่คือโดยส่วนตัวจริงๆอ่ะ ตอนที่ไปเปิดไพ่หรือว่าสายมูนะ เขาก็บอกว่างานที่ไปเนี้ยได้ดีมากสุดโรงเรียนนะทำได้นะ ดวงเนี้ยทำได้ สูงสุดแล้วคืนสู่สามัญแล้วใช่ไหม โรงเรียนนะทำได้ แต่ดีสุดอะ คุณนุ้ยทำจัดหางาน เพราะว่า เป็นแบบจัดหางานแบบ น่าจะเหมาะสุดแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะดีสุดในการทำงาน ดังนั้นเนี่ย เล่าให้ฟังก่อนเนาะถ้าใครที่เป็นอาชีพอย่างที่บอกว่าปกตินวดกับอาหารเนี่ยมันเป็นงานของคนไทยอยู่แล้วแหละ ถ้าคุณตั้งใจจะไปนอกยังไงคุณต้องเรียนอันนี้คือแนะนำจากใจนะ เรียนได้2ตัว3ตัวเรียนไปเถอะอย่างเด็กบางคนนะเรียนทุกอย่างเลยเรียนนวดเรียนภาษาเรียนอาหารเรียนภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยนะคะ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องไปนอกนะคะ แล้วก็ส่วนจะไปวิธีไหนมันก็จะเป็นหลักเกณฑ์ของวีซ่าอีกที ส่วนคนที่หางาน ถ้าอาชีพนวด อาชีพอาหาร อาชีพอะไรก็ experience มันก็จะมีเอกสารของมันอีกทีหนึ่ง แล้วก็เงื่อนไขการเข้าประเทศ เงื่อนไขค่าใช้จ่าย หรือนู่นนี่นั่นโน่น แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน เล่าให้ฟังก่อนนะ ถ้าชีวิตตัดสินใจอะไรไม่ได้ อาจารย์แนะนำไปเปิดไพ่ ไปดูหมอสัก 2-3 หมอนะ แล้วก็ไปไหว้พระทำบุญนะคะ เดี๋ยวคำตอบจะออกมาเอง สวัสดีค่ะ